นะครับ
อะฮะ
ครับ มันประเด็นที่พี่ไพศาลพูดไว้เนี่ยมันมันมีแรงกระเพื่อมอยู่เหมือนกันพวกที่เล่นหวยใต้ดิน
เออ อืม
คือจากการที่ไป คุยมาก่อนหน้านี้เพราะว่าสงสัยว่าตอนแรกเนี่ยมันก็มีคนที่ออกมาเรียกร้องให้มีการเลื่อนออกลอตเตอรี่
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยมันมีผู้ค้ารายย่อยมาบอกว่าไม่ต้องเลื่อนแล้วต้องออกแล้ว
เออ
นะครับผมก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็ลองศึกษาดู
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไปคุยกับแผงขายลอตเตอรี่แถวแถว
ครับ
ตลาดสองตลาดใกล้ๆบ้านเนี่ยแล้วก็หน้าปากซอยเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง
อืม ครับ
โทรไปถามนะครับกลุ่มพี่ๆน้องๆที่เขานิยมชมชอบเรื่องเสี่ยงโชคก็ตอบเหมือนกันเลย คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
กองสลากเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ค้ารายใหญ่ ก็คือคนที่เขาเรียกยี่ปัวซาปัวอะไรเนี่ยนะที่
ครับ อืม พวก พวกรวมชุดทั้งหลายเนี่ย อะฮะ
อ่าพวกเจนพวกห้าเจพวกสออะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ อืม
ที่ไปเอาจากที่ไปเอาหวยมาจากกองสลากหมดแล้วเนี่ย นะครับกับผู้ค้ารายย่อยที่เขาลงทุนเองที่ไปลงทะเบียนกับ
อือฮึ ใช่
ธนาคารกรุงไทยไงแล้วก็ไปรับมาแล้วก็ประชาชนเนี่ยเขามีความหวังที่แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
ผมชวนพวกเราไปดูหลังลอตเตอรี่นะอันนี้ก็ไปขอดูลอตเตอรี่เก่าๆแผงหน้าบ้านก็ได้มา
อะฮะ อือฮึ
ข้อแรกเนี่ยเขาบอกเลยนะเงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูก
อืม
รางวัลนำมาขอรับอันนี้ผมแถมให้
อืม
จะได้เลิกเถียงกันเรื่องหวยสามสิบล้านใครเป็นเจ้าของใครเป็นใคร
<chuckles> คนถือ
นะ
คนถือหวยอะเป็นเจ้าของหวย
เออ
<chuckles>
เออไม่ต้องไม่ต้องไปเถียงกันว่าใครขโมยใครใครลักใครนะครับ
อะฮะ อะฮะ
ข้อสองเนี่ยมันมันเป็นตรงกับที่เรื่องที่เรากำลังพูดอยู่กับพี่ไพศาลและคุณศักดิ์ใจฮะแต่ตัวมันเล็กมากนะแต่ผมก็พยายามนะ
ครับ
ถ้าสลากจำหน่ายไม่หมด
อือฮึ
เงินรางวัลหนึ่งหนึ่งต้องลดลงตามส่วน
อือฮึ
อ่านถึงตรงนี้กองสลากลอยตัวแล้ว
แต่ทุกงวดมันขายหมดทุกงวดขายหมด อะฮะ
กองสลากลอยตัวแล้วเพราะว่าไปอยู่กับพวกเจ๊พวก ห้าเสืออะไรนั่นน่ะ
ครับ
ที่เอาไปกระจายถ้าเผื่อขายไม่หมด
เออ
เจ๊พวกนี้ขาดทุนสิ
พวกนี้รับความเสี่ยงไว้เองทั้งหมดครับ
ถือความเสี่ยงไว้เองไง
อะฮะ
เจ๊พวกนี้เนี่ยพอพอเขาล็อกเมืองเนี่ยมันก็ไม่มีคนซื้อ
อือฮึ
เพราะผมไปถามแผงค้าสลากแล้วก็ไปดูจากประสบการณ์ที่เวลาวันหวยจะออกแล้วเราไปดูตรงป้ายรถเมล์ที่มีคนขายเนี่ยนะอุ๊ย
อะฮะ
จับกลุ่มเลยนะ คือวันก่อนหวยออกหนึ่งวัน
อืม
กับช่วงเช้าของวันหวยออกเนี่ยคนจะนิยมไปซื้อหวยตรงช่วงนั้น
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ มีขีดเส้นใต้ไว้ก่อน
ครับ
พอเจ๊พวก พวกที่ซื้อไปหมดแล้วนี่รู้ว่าถ้าอยู่อย่างนี้กูตายแน่หวยอยู่กับกู
อะฮะ
ก็ไปผลักดันพวกสมาคมพวกกลุ่มชมรมต่างๆที่รับจากเขา
อา
ให้ออกมากดดัน
อืม
ว่าให้เลื่อนออกไปก่อน
อ๋อ
เพื่อจะได้ขายให้หมด
ครับ เออ ๆ
แล้วนะผมผมเคารพ ในส่วนของคนที่ออกมาเพราะว่าก็เข้าใจในเรื่องของการค้าขายต้องประถมพึ่งพาอาศัยกันนะ
ครับ
แต่สังเกตดูไหมหวยจะไปออกที่พี่น้องชมรมพี่น้องสมาพันธ์พี่น้องคนพิการเราโดยตลอดเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็จะได้รับความเห็นใจจากสังคมแล้วก็จากรัฐบาล
ครับ
แต่คราวนี้มันโดนสวนโดยกลุ่มผู้ค้าอิสระเนี่ย
อะฮะ
เพราะว่าผู้ค้าอิสระเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้ารัฐบาลประกาศวันหวยออกที่ชัดเจนแล้วไม่เลื่อนเนี่ย เขาคิดว่าเขาจะขายออกก่อนวันหวยออกไง
เออ ครับครับ
เงินเขาก็ไม่จมไงเพราะเขาถือว่าเขาเขาขายได้แล้วก็ไอ้ที่
เออ
ในภาวะโควิดเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ไง
ครับ อืม
ถ้าขายไม่หมดเขาก็ยังได้ลุ้นรางวัลอีกไง
ใช่ ๆ
นี่คือความหวังของคนค้ารายย่อย
ครับ
คนซื้อเองเนี่ยก็บอกให้กูก็ซื้อมาแล้วกูก็อยากจะลุ้นว่าเมื่อไหร่กูจะมีรายได้ในภาวะที่ห้าพันบาทก็ไม่ได้
อืม <laughs>
เกษตรก็ไม่เอาขอลุ้นหน่อยเถอะนี่นี่ว่าด้วยรัฐบาล
ใช่ เออ อะฮะ
แล้วก็อย่างที่พี่ไพศาลบอกหวยใต้ดินเนี่ยกลุ่มคนที่เขามีความรู้ความเข้าใจหรือเข้าใจในในเรื่องของเข้าออนไลน์ได้เนี่ยเขาก็จะไปดู
เออ
หวยเวียดนามกันนะครับแล้วก็หวยต่างๆกันแต่คนที่ไม่ค่อยรู้เนี่ยซึ่งซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็รอ
<chuckles>
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับคนเดินโพยหวยจะมาหาที่บ้านไปซื้ออะไร
อืม <chuckles> ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า เขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะมีความหวังไงแล้วก็พ่อค้าหวยเถื่อนเนี่ยพวกคนเดินโพยนี่เขาก็ได้เยอะนะ
อืม ครับ
นะเขาก็บอกเอ้ยถ้าอย่างนี้มันมันออกไม่ได้เนี่ยถ้าหวยรัฐบาลไม่ออกมันจะไปตรวจหวยกับใครอ่ะ
อืม
แต่อย่างที่พี่ไพศาลบอกไม่ต้องกังวล
ครับ
มันมีหวยอินโดนีเซียหวยนู่นนี่แล้วก็หวยหุ้นผมเนี่ยเคยโง่พี่ไพศาลแต่ก่อนคุณศักดิ์ชัยจัดรายการ
เออ <chuckles>
เศรษฐจัดรายการเศรษฐกิจเนี่ยก็จะต้องขานหุ้นไง แล้วมันก็มีคนจากหาดใหญ่
<laughs> ครับ
โทรมาทุกวัน
<chuckles>
เออหุ้นหุ้นหุ้นปิดตลาดภาคเช้านี้เท่าไหร่
<chuckles>
นะแล้วบ่ายมันมาอีกแล้วเท่าไหร่ ผมก็ไปนั่งคุยกับคุณรัชพลบอกมันมีอยู่คนนึงมันโทรมาทุกวันเลยพี่ผมดูทรงแล้วมันไม่น่าเล่นหุ้นแต่ไม่แน่นะเราดูไม่ได้จน
ครับ
คุณศักดิ์ชัยบอกเฮ้ยเขาซื้อหวยหุ้นกัน <laughs> ผมก็โอ้คิดว่าเขา
<chuckles>
สนใจเรื่องปิดตลาดหุ้นจริงแล้วเขาซื้อหวยหุ้นกัน
มีทั้งข้างล่างข้างบนนะ
เนี่ย
ในดัชนี
มีทั้งข้างล่างข้างบนหมดเลยแล้วสองรอบอ่ะปิดตลาดเช้า
อะฮะ
ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้เล่นเปิดตลาดด้วยหรือเปล่าไม่รู้
อะฮะ
เนี่ยก็คือช่องทางแต่พอมาดูอีกอันหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่า กองสลากซื้อคืนได้ไหม
อือฮึ
อาจารย์ธนวัฒน์แกก็พูดแกไปแต่แกก็พูดแบบสไตล์อาจารย์ธนวัฒน์อ่ะถ้าถ้าไม่ตั้งใจฟังดีๆหลงนะไม่มีกฎหมายกำหนด
ครับ อะฮะ อืม
แต่ก็ไม่มีธรรมเนียมปฏิบัติ
อืม
ว่าจะจะซื้อคืนหรืออะไรแต่มันก็เจอปัญหาอย่างพี่ไพศาลว่า
ครับ
ซื้อคืนเขาก็ไม่คืนหรอกซื้อมาสิบห้าร้อยหนึ่ง
เออ ครับ
บางทีร้อยยี่สิบชุดหนึ่งสองร้อยชุดหนึ่งห้าร้อยแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยถ้าเขาคืนมาจริงๆเนี่ยคือในระบบที่ซื้อคืนเนี่ย
เออ ครับ
กองสลากมีเงินซื้อคืนหรือเปล่า
อา
ตอนนี้กองสลากมีเงินสดอยู่หรือเปล่านอกจากกันไว้เป็นเงินออกรางวัล
ครับ อืม อะฮะ
ดังนั้นปัญหาที่ผมคิดว่ามันจะต้องแก้นะกองสลากต้องกล้า
อืม
อย่าเลื่อนอีก
ครับ อ๋อ เชียร์ให้ออกตาม เร็วที่สุดเลยใช่ไหม
ออกเลย
อ่าฮะ
ครับแล้วมันจะมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยสะพัด
ครับ ครับ อืม
จากจากหวยใต้ดิน
ครับ
จากเรื่องของอ่ารางวัลของหวย
อ่า
อาสมมติว่าคนรางวัลของหวยเนี่ยเขาบอกว่างวดหนึ่งเนี่ยต้องกันไว้เป็นเงินรางวัลนะฮะ กันไว้เป็นเงินรางวัลเนี่ย
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ
เนี่ยมันก็คิดดูสิบเปอร์เซ็นต์ของของของเงินรางวัลมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
ครับ อ่าฮะ
มันในในภาวะที่มัน หิวโหยมัน อุกอ่างแบบนี้มันก็พอจะเป็นหยดน้ำฉลอมจิตใจได้คืออย่างน้อยๆมันเป็นจิตวิทยาในการที่จะลุ้นกันนะสิบหก
อืม ครับ ครับอืม
ผมถามแม่ค้าแบบนี้พี่ไปศาลแล้วคุณตักใจฮะเอ้า
เออ
ถ้าเขามามุงซื้อแบบเก่าเนี่ยไม่กลัวมันเป็นการแพร่กระจายหรอแล้วเขาถือว่าเป็นการจัดการชุมนุมหรือเปล่าเขาบอกไม่
เออ ครับ
เขาบอกถึงตรงนั้นเนี่ยเราขอร้องเขาให้เขาเข้าแถว
อะ
เหมือนตอนที่แบงค์ขอร้องเนี่ย
ฮะ ๆ ครับ ใช่แจกบัตรคิว
ที่จะเข้าไปเบิกเงินเนี่ยไปอะไรเนี่ยเขาต้องฟังเพราะขนาดแบงค์เนี่ยเงินเขาเขายังฟังเลย
ครับ อืม อืม
นี่เขาจะมาเสี่ยงโชคกับเราเนี่ยเขาเขายืนรอได้
ครับ เออ เออ น่า